นายศรัณยู มีทองคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยนายสมพงษ์ หอมสนิท ปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์ นายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์และบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์บริเวณถนนข้าวโพด ซึ่งเป็นถนนที่ทางเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ ได้เปิดให้ชาวเมืองเพชรบูรณ์และนักท่องเที่ยว ได้ร่วมเล่นสงกรานต์ โดยตลอดเส้นทางราว 8 กิโลเมตร ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ถือปืนฉีดน้ำเดินเล่นน้ำสงกรานต์กับชาวเพชรบูรณ์ด้วยความเป็นกันเองและสนุกสนาน พร้อมกับสอบถามบรรยากาศการจำหน่ายอาหารและสินค้ากับพ่อค้าแม่ค้าตลอดทั้งเส้นทาง ซึ่งบรรยากาศโดยรวมเป็นไปอย่างคึกคัก มีทั้งชาวเมืองเพชรบูรณ์ นักท่องเที่ยวและชาวต่างชาติ ออกมาเล่นน้ำกันจำนวนมาก สร้างสีสันความสนุกสนานทั้งแป้งทั้งน้ำ สาดใส่ความสุขกันชุ่มฉ่ำ บางจุดมีการตั้งเต็นท์ประดับด้วยฝักข้าวโพดตามชื่อของถนนที่ใช้เล่นสงกรานต์ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 20 ที่ได้มีการจัดเทศกาลสงกรานต์ที่บริเวณถนนข้าวโพด เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ ซึ่งได้เปิดให้รถเข้าทางเดียวตั้งแต่แยกยาสูบ ถึงบริเวณแยกโพล้ม และอนุญาตให้เล่นน้ำได้ในช่วงเวลา 15 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกา ระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนนี้ มีมาตรการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด โดยมีตำรวจฝ่ายปกครอง ดูแลความปลอดภัย พร้อมติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อให้ถนนข้าวโพดปลอดยาเสพติด ไม่มีสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โดยเฉพาะการก่อเหตุทะเลาะวิวาทและการใช้อาวุธ เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว และประชาชนที่มาเล่นน้ำสงกรานต์ สำหรับงานสงกรานต์ถนนข้าวโพดได้เริ่มขึ้นเมื่อปี 2548 ที่รัฐบาลให้แต่ละจังหวัดกำหนดเขตหรือโซนเล่นน้ำสงกรานต์ ซึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์โดยเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ จึงได้กำหนดให้ถนนบูรกรรมโกวิทตั้งแต่สี่แยกไร่ยาสูบ ถึงสี่แยกโพล้มเป็นถนนเล่นน้ำ ถนนข้าวโพด โดยเหตุผลที่ใช้ชื่อถนนข้าวโพด เนื่องจากข้าวโพดเป็นสินค้าเกษตรที่สำคัญ และสร้างรายได้ติดอันดับต้นๆให้กับจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยถนนข้าวโพดมีระยะทางเล่นน้ำยาวราว 8 กิโลเมตร และเนื่องจากมีชุมชนหนาแน่น จึงทำให้บรรยากาศของการเล่นน้ำสงกรานต์สาดน้ำบนถนนเส้นนี้ได้รับความนิยม และขึ้นชื่อว่ามีสีสันมีความสนุกครื้นเครงสนุกสนานมากที่สุดแห่งหนึ่ง